แดงนี่สอจิตประเสริฐชื่อเดิม โอ้ดูครับ หมัดเวียง เอาแล้วดูเอาแล้วครับโดนเตะหลังครับ เอาพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงมา จบยกที่หนึ่งครับน้องจอย โอ้
เต่างอยเต่างับก็จะได้ขึ้นเร็วละ
เอาไปฝึกไปซ้อมมาใหม่ครับ
เอา
น่าจะโดนจุดโทษ
ยกที่หนึ่งครับ
มาดูครับ
ฟุตบอลเราก็ลุ้นเราก็เชียร์ ไปบอกผู้ไรครูมวยทีละครับไปบอกผู้ไรครูมวยปาหลอปาหลอ คุณเหี่ยววิหก พี่ไปประชาสัมพันธ์หน่อย อยู่ไหนทีมงานผู้ไล่คู่มวยนั่น
โอ้ย ทั้งพี่ตาข้างเลยจอย
เอา นั่น เห็นบ่ล่ะบ่ได้เบิ่งภาพเลยบ่นะ สอบบอกค่ะอาจารย์ ประมาทไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือว่าป้อมเพชร วันนี้ก็ ขอบคุณท่านกำนันธีรพันธ์ขอบคุณท่านเดียวคอมพิวเตอร์ ดีใจท่านผอ.ทิศนะคะรวมสร้างสีสันขอบสนามขอบเวที
ขอบคุณที่เลือกใช้บริการทั้งอัดสปอร์ตโฆษณาและให้มาบรรยายด้วยนะครับรวมไปถึงที่ใช้บริการเวทีมวยเคลื่อนที่ของคุณภานุพงศ์ใบหอม คุณหมอสมควรเทพารักษ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของที่โปรโมเตอร์
ครับ เอาแล้วคุณจอยมาเอาแล้วแชมป์เอาจริงแล้ว
ยก
โอ้
ยกสาม
เลือดตกยางออกแล้วยกนี้
มีสีมีสันไหม
ดูครับ
หมอสมควร
ป้อมเพชรป้อมเพชรโอ้โห
ขอบคุณความนี้ขอบคุณทั้งยกสอง
เอาละครับ
ด้วย
มีเลือดออกมาเห็นแล้ว ว่าไงโอ้แตกด้วยครับ หางคิ้วซ้าย
คุณหมอครับคุณหมอค่ะ
โอ้ แชมป์ครับ แม่แตกทั้งคู่ครับแตกทั้งคู่โอ้ นี่ครับ ขอโทษกันขอโทษกัน
ขอโทษขออภัยกัน
กีฬาคือกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย